สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังจะไปไหนกันคะคุณแม่
เดี๋ยวแวะจันทบุรีทานข้าวก่อน เป้าหมายเราคือไปที่เกาะช้าง
เกาะช้าง
เกาะช้าง
เกาะช้างเย่เกาะช้าง
จังหวัดตราด 4 กิโลอยู่เนี่ยอ่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่พี่เชอรี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ร้านฉุย
ร้านฉุย
จังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรี เรามาแวะทานอาหารกลางวัน
นี่
ก่อนที่เราจะเดินทางต่อ
คนขับ คนขับ
คนขับอยู่ไกลๆปาเดินเข้าไป ริมน้ำจันเลยนะคะ มาดูกัน วู้ฮู้ เรามาถึงร้านฉุยกันแล้วนะคะทุกคน เป็นร้านริมแม่น้ำจากที่เมืองจันทบุรีนะคะ แล้วเราก็สั่ง
ปี๊ดจี๊ดเลย
มะปี๊ดจี๊ดจี๊ด จี๊ดไหม จี๊ดมะปี๊ดจี๊ดจี๊ด เป็น มะปี๊ดนี่เป็นผลไม้เอ้ยเป็นพืชพื้นถิ่นของจันทบุรีนะคะ
หายง่วงแล้ว
ใครมาจันทบุรีก็สั่งน้ำมะปี๊ดได้
มนัสไม่มีกล้องนะ
ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากขนาดนั้นนะ
มนัส
อร่อยอร่อยอร่อย
มาแล้วเหรอข้าวสวยด้วยนะเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
แกงคั่วปูก้อน
แกงคั่วปูก้อนนะคะ อะไรอ่ะ อันนี้ทะเลหอมฉุย เลหามฉุยหอมฉุย ผักอะไร ยำสุมาลีดูหน้าตายำสุมาลี
อ่ะอยู่อ่ะ
ยำสุมาลี คือกุ้งและ
แต่เล็กๆไม่ค่อยมี
อะไรอ่ะ กระท้อน เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรนะ
สละสละ
สละ ยำ
สละนี่ฉุยนะเนี่ย
สุมาลีมีสละเห็นไหม
ถ่ายให้เห็นฉุยด้วยนะ
อ๋อ
เบิร์นเป็น
เบิร์นฉุยเลยนะ
นี่ไง
หลันเบิร์นฉุย
เห็นแล้วนี่ไง ชุย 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 ชุย
ระวังหก
ถือ
เดี๋ยว
ชุย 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 ชุยชุย
เปรี้ยวนิดอะ
หมู
ปลาทุกอย่างเลยเนี่ย
ชะมวง หมูชะมวง นี่หมู นี่ใบชะมวง เราจะลองชิมกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นขนมเม็ดสาคูนะคะ ทางร้าน แถมให้ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะคะ น่ากินมาก พอทานข้าวกลางวันเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ร้านกาแฟเลยค่ะ เพื่อมาหากาแฟสดและ มัทฉะดื่มกันนะคะ มาดูชื่อร้านกันค่ะว่าร้านชื่ออะไร เป็นชื่อที่แปลกมากเลยค่ะ Mama Don't Like ทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้นะ เราต้องเข้าไปถามเจ้าของร้านกันละค่ะ ตามมาเลย แจก วันแม่ <laughs> วันแม่ <laughs> นี่คืออะไร
เอชาครับเซรีแรงสัตว์ครับ สกอร์ครับ
กิโลเท่าไหร่นะ
ถ้านั้นก็ประมาณ20,000นะครับ
20,000 25,000ดูซิ หอมค่ะ อะไรนะ ร้านชื่ออะไรนะคะ
Mama Don't Like Why ทำไมถึงชื่อนี้ ถามคนขาย
ไปถึงชื่อร้านมาม่าดอนไลค์คะ
เพราะว่า แม่ยายไม่อยากให้มาทำ
แม่ยายไม่อยากให้มาทำ
ใช่แม่ยายอยากให้ไปทำสวนทุเรียน
สวนทุเรียนขัดใจว่างั้นเถอะ
แต่ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
<laughs> <laughs>
มีตอนนี้เหลือสาขาเดียวครับ ที่แกงปิดครับ
อ๋อ
หมดสัญญา
อ๋อ อร่อยไหมคะ คุณแม่สั่งอะไรคะ
มัทฉะลาเต้
เกียวโต
เกียวโตลาเต้
เป็นไงคะ ร้านมาม่าดอนไลท์ที่รีสั่งอะไร
โกโก้
ดังๆหน่อย
โกโก้ค่ะโกโก้
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย มาม่าน่าจะไลฟ์แล้ว มาม่าต้องไลฟ์แล้วแหละตอนเนี้ย
<laughs> ดูหัวเราะเลย
นี่ครับ หมดแก้วเลยอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว แม่บกมือ มาม่า
ไหนคะเครื่องดื่ม
มาม่าเฉย
เครื่องดื่มหมดแล้ว เครื่องดื่มหมดแล้ว
ๆมาม่าอร่อยไหมคะมาม่า
อร่อยมาก อร่อยมัทฉะค่ะ เกียวโต โตเกียว
ใครมาเที่ยวจันทบุรีอย่าลืมแวะนะคะ
เราก็มุ่งหน้าไปยัง อ่าวธรรมชาตินะคะ เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ที่เราจะเอารถขึ้นเรือแล้วก็ข้ามไปยังเกาะช้างแล้วเราก็สามารถขับรถบนเกาะช้างได้เลยค่ะ เรือเฟอร์รี่นะคะจะออกทุกๆ30 นาทีค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า เรือจะเต็มนะคะ มุ่งหน้าไปข้ามเฟอร์รี่กันค่ะ
ตัวเรือ จุดตรวจ
รถหนึ่งคันสี่คน
ค่าขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะ รถหนึ่งคันก็จะ120 บาทค่ะ แล้วก็ คนโดยสารนะคะก็คนละ80 บาทค่ะ
ตัวแต่อันนี้ใช่ไหม
พอขับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นตู้ให้เช็ค ค่าผ่านทางค่ะ ก็ยื่นใบเสร็จให้เขานะคะ
แล้วถึงคิวขึ้นเรือแล้ว
แล้วเราต้องเดินขึ้นไหม
ไม่ต้องเราขับรถขึ้น
เราขึ้นไปเลยพร้อมเรือเลย
หมดเนี่ยเหรอที่ว่า
ใช่ที่จะขึ้นใช่
แล้วเราก็นั่งอยู่ในรถอย่างเงี้ย
เราก็นั่งอยู่ในรถอย่างนี้ก็ได้จะลงไปสูดอากาศข้างบนก็ได้
เรามาถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติ จะข้ามไปเกาะช้างแล้วนะคะทุกคน
ไปกันต่อเลย
ขับรถขึ้นเฟอร์รี่กันได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ การมาเที่ยวเกาะช้างทริปนี้ เราก็จะสามารถเอารถไปขับบนเกาะช้างได้ด้วยค่ะ พอจอดรถเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาชั้น2นะคะ มานั่งชมวิว แล้วก็ที่ชั้น2เนี่ยนะคะ จะมีโซนอาหารด้วยนะคะ ก็เห็นเกาะช้างไหมคะอยู่ข้างหน้าค่ะ อีก 30 นาทีเราก็จะถึงเกาะช้างนะคะ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวท้องทะเลสวยงาม ถ้าใครยังไม่เคยมาเกาะช้างนะคะ อยากให้มาจริงๆค่ะ ทะเลสวยจังเลย พอเราเห็นฝั่งนะคะ เราก็มาเตรียมตัวค่ะ สตาร์ทรถรอเลยค่ะ ถึงเกาะช้างแล้ว เราก็ขับต่อออกมา หน้า ท่าเรือนะคะ ก็จะเลี้ยวซ้ายค่ะ เขาเรียกว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปบ้านสลักเพชรค่ะ
แดดก็ไม่มี
สวัสดีค่ะทุกคนเราถึงแล้วที่
สลักเพชร
สลักเพชรเกาะช้างเย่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  ไปเช็คอินกันจ้า
บรรยากาศบ้านสลักเพชรนะคะ ก็จะเป็น ที่พักที่อยู่ริมอ่าวค่ะ แล้วก็อยู่ด้านท้ายสุดของเกาะช้างเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเกาะช้างเลี้ยวซ้าย ลองมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ ที่นี่ก็จะคล้ายๆกับ บรรยากาศหมู่บ้านชาวประมงนะคะ แล้วก็มีท่าเรืออยู่ด้านหน้า แล้วก็ มีร้านอาหารที่เป็นซีฟู้ดสดๆจากทะเลด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาที่นี่กันก็ชอบอาหารทะเลกันทุกคนเลยค่ะ เราก็จะเข้ามาดูในห้องกันนะคะ เราจองห้อง Family ไว้ค่ะ นอนได้4คนนะคะ สะอาดสะอ้านดีนะคะ พี่ขวัญว่า ก็ กว้างขวางค่ะ ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังสุดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยค่ะ
แม่คะ สวัสดีค่ะ เรานอนห้องนี้ค่ะ A10
เราเดินทางมา ก็ 4 ชั่วโมงนะคะ มาถึงเราก็หิวข้าวกันมากเลยค่ะ เราก็เดินมาโซนที่เป็น ร้านอาหารซีฟู้ดนะคะของเจ้าของเดียวกันกับรีสอร์ทเลยค่ะ เราก็จะมีเวลาพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆ จากทะเลสดๆกันที่นี่เลยนะคะ
นั่งนอนอยู่เนี่ย
ไปชมวิวกัน เราจะพามาชมวิวกันที่ สลักเพชรนะคะ สลักเพชรซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทค่ะ
ก็ที่นี่นะคะเราก็สามารถเดินเล่นชมวิวแล้วก็ดูกระชังปลาได้เลยค่ะเพราะเขามีเลี้ยงปลาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำก็คือการตกปลาค่ะ เผื่อ เด็กๆอยากตกปลานะคะถ้ามาเป็น family ก็สามารถ มาสอนน้องๆได้เลยค่ะ
อ๋อคือมันจะเห็นพื้นเลย
มีตกปลากันด้วยนะ
ใช่ค่ะเดินได้เลยใต้อันเนี้ยเดินได้
นี่ที่เติมน้ำมันเรือ เห็นไหมทุกคนที่เติมน้ำมันเรือ นี่ที่เติมน้ำมันเรือเห็นไหม นี่ก็เป็น อ่าว สลักเพชร ที่เรามา ฟิว ทำไรอ่ะตกปลาเหรอ ตกปลาเหรอครับไหนได้ไหม ไม่ได้เหรอยังไม่ได้เลย รอดู แม่พี่ลีโบกมือหน่อย เย้ โอ้ยตัวใหญ่มากอะตัวใหญ่มาก รอด้วยรอด้วย
ปลาไม่เหลือ
กินอยู่ข้างล่าง ไม่ยอมลอย ลอยแต่หางเลย
ที่นี่ก็มีกระชังปลาด้วยนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นกระชังปลา เขากำลังจะให้อาหารปลานะคะ
ปลาอยู่ริมนู่น
เห็นไหมคะทุกคน ตัวเบอร์เริ่มเลยค่ะ ปลาเก๋าค่ะ ปลาเก๋าหนัก 80 กิโลกรัมนะคะ โอ้โห ทุกคน ตัวเบอร์เริ่มเลย ดูรอเขาโยนอาหารให้นะคะ ตูม ลงไปแล้วค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มาก ไม่ขายนะคะตัวนี้
อันนี้ปลาเก๋าค่ะ
เขาเลี้ยงไว้ค่ะ
เก๋า
อันนี้ไม่น่าได้ขายค่ะ เพราะว่าน้องหนักประมาณ80
แม่ตกปลาดี
ใช่
เนี่ย ตกปลาเก๋า
เราก็ถ่ายรูปมุมมหาชนกันนะคะ ทริปปี้ คุณแม่พี่เชอรี่มีความสุขมากเลยค่ะ
สวยไหมคะทุกคน
สวย
เราอยู่กันที่สลักเพชร เย้
สลักเพชรรีสอร์ทเกาะช้าง มีกระชังปลาอาหารทะเล
สนุกไหมคะพี่เชอรี่ สนุก
มีกระชังปลาสด
มีแม่บอกว่ามีกระชังปลาสดๆให้กินด้วย อาหารที่นี่กันนะคะ มี ทรายมี
เราก็นั่งทานอาหารริมอ่าวเลยนะคะ ก็ชมบรรยากาศไประหว่างรออาหารจะมาเสิร์ฟนะคะ เราก็ มาดูกันค่ะ
ดูสิทำอร่อยหรือเปล่าสอง
อันนี้ต้มยำกุ้งนะคะ
ปลาอาหารกลางวัน
หอยเชลล์อบเนย
แบบโบราณนี่นี่นี่ถ่ายนี่ด้วย
นี่อะไรคะแม่
ที่หนีบก้ามปู
คุณแม่สาธิตให้ดูซิ
สาธิตสาธิต
หนีบก้ามปูจะหนีบยังไง
หนีบอย่างนี้อุ๊ยอุ๊ย
หนีบยังไง หนีบยังไง
ยากออกเลย ไม่เห็นออกเลย
ฮะ ไหน
ไม่ออก
แม่วางแนวนอนดิ จะได้ไหม
ไม่เห็นมันออกเลยลูกสาธิตสิ อยากรู้ว่าหนูต้องใช้แรงบีบแค่ไหน
ขอยืมตัวหนึ่ง
ขอหน้าลูก
ไม่นิดเดียวเองค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็แตกแล้ว
อ๋อนิดเดียว เหรอ
แค่นี้ก็แตกแล้ว นี่ค่ะ
โอ้
ยาวมากใหญ่ หรือไม่ก็เอาออกมาข้างนอกหน่อยก็ได้ จะได้แบบ โอเค
หนีบไปเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ หนูชอบมือหนัก แบบบีบไม่แตกเลย
เรื่องเดียวหรอ มีอีกไหม
จ้ะ
ขออีกข้างหนึ่ง
เอาอีกอันหนึ่งดิ ที่ใช้ที่หนีบแบบเนี้ย
อันนี้กุ้งลายเสือตัวโตเลยค่ะ ใหญ่เกือบเท่าหน้าพี่ขวัญเลยนะคะเนี่ย เชอรี่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ กุ้งเผา คุณแม่ชอบปูค่ะ ปูนึ่งนะคะ
เงียบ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 
เงียบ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 
นี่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 
อ่าฮะ
แม่ นี่นี่ตึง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 ใหญ่มากเลย นี่เทียบกับหน้าแม่
อ่าพอแล้วพอแล้ว
เทียบกับหน้าแม่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันที่2นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่อ่าวสลักเพชรค่ะ ก็ มีแสงของ พระอาทิตย์ตอนเช้านะคะ ลำไร
ได้เวลา เช็คเอาท์แล้วนะคะ
ให้หันตรงนู้นดิ หันเห็น
เราจะไปเที่ยวกันต่อติดตามเราเลยนะคะ เราอยู่ที่ไหนกันนะ เกาะช้าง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 เย่
สลักเพชรรีสอร์ท
สลักเพชร
ช้างเลี้ยวซ้ายเราจะไป
ตอนนี้เรามาเกาะช้างเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราจะไปเกาะช้างเลี้ยวขวากันต่อเลยนะคะ
แล้วก็ขับรถมาถึงป่าชายเลนแล้วนะคะ โซนเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ
ทั้งด้านนิเวศวิทยา ดำรงชีวิตของมนุษย์ และยังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญยิ่งของชายฝั่งทะเล สามารถวิเคราะห์ประโยชน์ในด้านต่างๆ ของป่าชายเลนได้แก่เป็นแหล่งอาหาร แหล่งอนุบาลและที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชในป่าชายเลน สามารถนำมาใช้เป็นผักพื้นบ้านจำนวนหลายชนิด ไปด้วย อ่ะอีกรอบนึง แม่ถ่ายแม่ด้วยสิ อ่ะแม่ ทุกคนหันมาโบกมือ ไม่ฟังหรอก เย่ ไม่เอาอ่ะ
ถ่ายอะไร
เลย
อยู่ข้างในเดินนำหน้าไป ปิดทำไมเหรอ
นี่ไงรากสวย
เปิดหมวกนิดนึง เปิดหน้าหมวกนิดนึง ถ่ายรากต้นไม้
ได้ยินเสียง จิ้งหรีดเรไรไหมคะ บรรยากาศป่าชายเลนดีมาก ออกซิเจนเยอะมาก สดชื่นสุดๆ
ปากตึ้ง ทำท่าสดชื่น น้ำมา ทำตัวเอวบิดบิด
ทุลักทุเลสุดๆอ่ะรับไปด้วยติ
ยังไม่ได้ถอดนะ
อ่ะเข้ามา ไปแล้ว
ไกลไหม
อืม ป้ายก็ไม่มีบอกทาง
คือว่าปรับปรุงอยู่เลยเกาะช้าง ใช่เพราะว่า พี่น้องกัน ปูดำนี่ไม่แน่ใจเขาไปคือปูเล็กๆเมื่อกี้เอาไปดองหรือเป็นปูทะเลแบบ เนื้อ
อะไร
พอแล้วแหละนี่ว่า นะ
เราก็เดินวนมาจนถึงทางออกเลยนะคะ ที่นี่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำนะคะ ก็จะโทรมค่ะ แต่ก็อยากให้ทางอบต.มาดูแลบำรุงรักษาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาตินะคะ เป็นกำลังใจให้อบต.เกาะช้างนะคะ EP นี้ แค่นี้นะคะทิปบี้ ติดตามต่อเลยกัน EP 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ